สวัสดีจ้าพี่น้อง ของอันยายดาวทุกคนนะจ้ามื้อนี้ยายดาวก็ สิพามาเฮ็ดแนวกินเนาะ ออกออกออก ออกจากกระแสแป๊บหนึ่ง ตอนนี้กำลังปวดสมอง ก็เลยสิหาแนวแซ่บๆมาสู่พี่น้องกินกับ เป็นอยู่บ่ล่ะอยู่ข้างหน้าพี่น้องก็คือหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มเนาะยายดาวสิเอามาซุปจ้า ซุปแบบแซ่บๆนัวๆซุปแบบง่ายๆซุปแบบบ้านเราเลยจ้ะ เครื่องปรุงเราก็สิมีบักพริกบักพริก บักพริกแดงสดนี่ยายดาวก็สิไปคั่วก่อนเนาะ หอมแดง หอมอินเดีย แล้วก็ต้นหอม ใบแคเลื่อยหรือว่าผักชีฝรั่ง ผักชีไทยจ้ะ ผักกินกับเราก็มี ใบโหระพา ใบโหระพาเด้อจ้า ต้นหอม ใบแคเลื่อย แล้วก็ผักกาดเนาะพี่น้อง มาเบิ่ง ยายดาวเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเด้อจ้า คั่วพริกจ้า คั่วพริกใส่อั่น หัวหอม คั่วไปคั่วไปพี่น้อง คั่วพริกเพื่อสิเอามาตำใส่อั่น กับหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็ต้มหน่อไม้จ้า ต้มหน่อไม้ส้ม ต้มให้มันจืดเนาะ ให้มันดับความเปรี้ยวแหน่จักหน่อยจ้ะ เครื่องปรุงเราก็เตรียมพร้อมแล้วพี่น้อง พริกเราคั่วแล้วตำแล้ว ผักเราก็ซอยแล้วก็มีผักชี หอมแดง เอ่อ ใบแคเลื่อย แล้วก็ต้นหอมเนาะ ก็มีอั่น ผงนัว น้ำปลา น้ำปลาร้า แล้วก็จะมีข้าวคั่วอยู่จ้า แต่บ่ทันเอาออกมาโชว์เนาะจ้า ตอนนี้กำลังต้มหน่อไม้อยู่ ปะ เราไปเบิ่งหม้อหน่อไม้เราเป็นจั่งใด ตอนนี้หม้อหน่อไม้เราก็เดือดแล้วพี่น้อง ใกล้ได้ที่แล้ว รออีกแป๊บหนึ่งเด้อจ้า จ้า ตอนนี้หน่อไม้เราก็สุกแล้วเรียบร้อยจืดแล้วเนาะ ก็ตักใส่ครกเลยจ้า วันนี้เรามาปรุงเครื่องกันเด้อ เอาพริกใส่ พริกใส่ไปก่อนเนาะจ้ะ แล้วก็ตามด้วยผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยคือว่าล่ะ น้ำปลานิดหน่อย ขาดเค็มจั่งใดเรา เราค่อยเติมทีหลังเนาะ อย่าไปใส่เที่ยเดียวเบิด เค็มแล้วมันสิแก้ไขบ่ได้เด้อพี่น้อง น้ำปลาร้าเหยาะๆไปเลยจ้า แล้วเราก็มายั่วยั่วยั่วโอ้ กำลังร้อนๆเลยจ้ะพี่ นี่เราก็ตำเสร็จซุปเสร็จแล้วพี่น้อง นี่จ้ะ ใส่ข้าวคั่วไปแล้วเด้อ ปรุงเครื่องไปแล้ว บัดนี้เราก็สิมาใส่ผัก หัวหอม ผักชี ต้นหอมเด้อจ้า กะใบแคเลื่อย ใส่ลงไปเลยจ้ะ โอ้ย ขออภัยในความกล้องสั่น คนเลยพี่น้อง บ่ได้ตำ อันนี้คนเอาเลยจ้ะ มาเด้อจ้า มากินข้าวแซ่บๆนำกัน เบิ่งคลิปยายดาวจบแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟพี่น้อง เบิ่งยายดาวจะตักใส่จาน นี่เด้อจ้า ซุปหน่อไม้ส้ม อืม แล้ว โอ้ แซ่บเด้อพี่น้องจ๋า มาจ้าเชิญแซ่บนำกันจ้าพี่น้อง